โอ้ยยอย ความรักที่ผสมผสานระหว่างภารกิจลับและการหลอกลวงทำให้เรื่องราวของ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนที่ 13 ดึงดูดใจเหลือเกิน แต่คุณจะคิดอย่างไรถ้าฉันบอกว่าการโกหกเพื่อหน้าที่อาจนำมาซึ่งความยุ่งยากใหญ่หลวง มาค้นหาความลับเหล่านี้ด้วยกันเถอะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมว่าฉันจะพยายามอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจง่ายๆเหมือนเพื่อนสนิทที่ชื่นชอบละครไทย ด้วยกันเพื่อให้แม้แต่คนที่เพิ่งเริ่มดูก็ตามทัน เริ่มจากเรื่องย่อของเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า My Sassy Wedding 2025 ซึ่งเป็นละครไทย แนวพีเรียด โรแมนติกคอเมดี้ผสมแอคชั่นที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานใจจดใจจ่อตัวอย่างเช่น จินตนาการดูสิว่าภารกิจเริ่มต้นจากการเดินทางไปซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องเมืองแต่กลับพลิกผันกลายเป็นการหาคู่ชีวิตสมมติ หรือที่เรียกว่าเมียกำมะลอ เพื่อให้ภารกิจสำเร็จลุล่วง นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการพบกันระหว่างท่านขุนเอก รับบทโดยเจมส์ จิรายุ และนายฮ้อยคำดวง รับบทโดยเบลล่าราณี แน่นอนว่าเรื่องราวนี้ อกเล่าผ่านดวงตาของดาราชั้นนำทั้งสองคน พร้อมด้วยทีมนักแสดงที่ช่วยกันสร้างสรรค์โลกยุคโบราณที่สดใส และน่าติดตาม ละครเรื่องนี้จะออกอากาศทุกวันพุธ และพฤหัสบดีเวลา 20.30 น.ทางช่อง 3 โดยเริ่มตอนแรกในวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2568 หากคุณอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือรีวิวจากผู้ชมตอนแรกลองคลิกดูได้ที่ https://www.sanook.com/movie/ และสำหรับข้อมูลคร่าวๆ รวมถึง feedback หลังดูตอนที่ 1 ไปดูกันที่ https://www.sanook.com/movie/184923/ และ https://www.sanook.com/movie/185187/ นะครับ มันจะช่วยให้คุณเข้าใจฉากหลังเรื่องราวมากขึ้น ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องย่อของเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนที่ 13 โดยเฉพาะซึ่งเป็นจุดที่พล็อตเริ่มตื่นเต้นและซับซ้อนมากขึ้น หลังจากที่คำดวง เบลล่าราณี หนีรอดจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะนายฮ้อยหยด โย่งเชิญยิ้ม รีบตามมาช่วยแก้ไขอัครมรณะได้ทันเวลาท่านขุนเอก เจมส์ จิรายุ ก็รู้สึกโล่งอกและซาบซึ้งในความเสียสละของเธอมาก แม้กระทั่งยอมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อช่วยเขา แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มวุ่นวายหนักขึ้น เพราะคำดวงต้องบอกโกหกกับนายฮ้อยหยด ผู้เป็นพ่อแท้ๆของเธอเพื่อปกปิด ความจริงว่าตนเองเป็นมีกำมะลอของคุณเอก เพื่อให้ภารกิจราชการเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปนอกจากการหลอกลวงนี้แล้วคำดวงยังต้องมุ่งมั่นหาตัวคนทรยศหรือหนอนบ่อนไส้ที่ซ่อนตัวอยู่ในเรือนให้เจอเสียก่อน และจัดการกับแม่ยี่สุน แบมสราลี ที่กำลังสืบสวนความลับเกี่ยวกับคำดวงในพระนครอย่างหนักแต่สิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือการปรากฏตัวของขาม เพชรกฤษที่เมืองทุ่งใหญ่ ซึ่งอาจพลิกโฉมเรื่องราวทั้งหมดได้ จินตนาการดูสิว่าในยุคสมัยก่อนการโกหกเพื่อหน้าที่อย่างนี้เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันอาจนำมาซึ่งคำถามใหญ่โตการหลอกลวงเพื่อสิ่งที่ดีจอน อิงยิงแล้วสมควรหรือไม่ และนี่แหละจุดที่เรื่องอาจสร้างความเห็นต่าง เพราะบางคนอาจเห็นว่าเป็นความจำเป็นในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในขณะที่อีกกลุ่มอาจมองว่ามันส่งเสริมวัฒนธรรมการบิดเบือนความจริง อย่าลืมติดตามชมละคร เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ตอนที่ 13 ซึ่งจะออกอากาศในวันพุธที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 นะครับ หลังจากดูแล้วคุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจของคำดวง มันเป็นการกระทำที่ฉลาดหรือเสี่ยงเกินไป และถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคุณจะเลือกบอกความจริงหรือปกปิด เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิครับ ผมอยากรู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้